ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับ ญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำ ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ ในการบรรยาย ญาติโยมก็คงจะเปิดวิทยุมารอแล้ว อย่าลืมก็แล้วกันเวลานี้นะ โดยเฉพาะช่วงนี้อาตมาก็กำลังนำเรื่องอานิสงส์ของการรักษาศีลห้า นะมาบรรยายให้โยมได้ติดตามรับฟังกัน ญาติโยมที่ติดตามรับฟังมาโดยตลอดก็คงจะซาบซึ้ง มองเห็นอานิสงส์ของการรักษาศีลห้า ซาบซึ้งในพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีกำลังใจมีศรัทธามีความเพียร ที่จะรักษานะเพราะว่า มีตัวอย่างที่เขาได้รับอานิสงส์ จากการสมาทานศีลห้ารักษาศีลห้าอย่างชัดเจนและก็มากมาย วันนี้ก็ให้ญาติโยมฟังอีกเรื่องหนึ่งนะ เรื่องของ อุบาสิกานะ ภัททิฏฐิกาวิมานภัททิฏฐิกาวิมานโยมอยู่ในกุตตกนิกาย วิมานวัตถุ ในเล่มนี้ ท่านจะรวบรวมเกี่ยวกับเรื่องของสวรรค์เรื่องของเทพบุตร เรื่องของเทพธิดาแทบทั้งนั้นเลยโยม อันนี้ก็เป็นเรื่องของอานิสงส์ที่นางรักษาศีลห้านะ เมื่อตายแล้วก็ได้เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์โยม เรื่องราวจะเป็นอย่างไรก็ให้ญาติโยมตั้งใจติดตามรับฟังได้ ภัททิฏฐิกาวิมานมีคาถาว่านีลาตีตาจะ การาจะดังนี้เป็นต้น ภัททิฏฐิกาวิมานนั้นเกิดขึ้นอย่างไร เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะ เศรษฐีกรุงสาวัตถี สมัยนั้นในกิมิละนครมีคหบดีบุตรผู้หนึ่งชื่อโรหกะ มีศรัทธาประสาทะ ถึงพร้อมด้วยศีลและอาจาระ ในนครนั้นแลมีทาริกาเด็กหญิงคนหนึ่งในตระกูลที่มีโภคทรัพย์มาก ทัดเทียมกับนายโรหกะนั้น เป็นผู้มีศรัทธาเลื่อมใสมีนามว่าภัททา เพราะเจริญแม้ตามปกติ ครั้นต่อมามารดาบิดาของโรหกะได้เลือกกุมารีนั้น นำนางมาในเวลานั้นได้ทำอาวาหวิวาหมงคลกัน สองสามีภรรยานั้นก็อยู่ร่วมกันด้วยความสามัคคีก็เพราะอาจาระสมบัติของตน นางจึงได้เป็นคนเด่น รู้จักกันไปทั่วพระนครนั้นว่า ภัททิฏฐี แม่หญิงภัทราเออโยม แสดงว่าทั้งสองฝ่ายนี้ก็ เป็นผู้ที่มีศรัทธาก่อนแต่งงานกันแล้วโยมสมัยเป็น เด็กวัยรุ่นหนุ่มสาวนะ ก็มีศีลมีอาจาระ มีศรัทธาเลื่อมใสอยู่แล้วโยมก็มาแต่งงานกัน ต่างฝ่ายต่างมีศีล เรียกว่ามีศรัทธาศีลจาคะปัญญาเท่ากันเสมอกัน ก็เป็นครอบครัว ภรรยาสามีที่มีความสุขนะไม่มีเรื่อง เดือดเนื้อร้อนใจขุ่นข้องหมองหมองใจซึ่งกันและกันเลยเอออย่างนี้ บางทีท่านผมมาเหมือนกับ เทวดาอยู่กับนางฟ้าโยมนางฟ้าอยู่กับเทวดานะ ถ้าสามีภรรยามีศีลมีศรัทธา เหมือนเหมือนกันเนี่ยอยู่ด้วยกันได้ท่านก็บอกว่าเหมือนกับ นางฟ้าอยู่กับเทวดาโยม เทวดาอยู่กับนางฟ้า ก็สมัยนั้นพระอัคร สาวกทั้งสอง นี่คือท่านพระสารีบุตรแล้วก็ท่านพระมหาโมคคัลลานะนะ มีภิกษุเป็นบริวารรูปละห้าร้อย รวมก็เป็นพันรูปโยม จาริกเที่ยวไปในชนบทถึงกิมิละนคร นายโรหกะรู้ว่าพระอัครสาวกนั้น ไปที่กิมิละนครนั้น เกิดโสมนัส เข้าไปหาพระเถระทั้งสอง รูปไหว้แล้ว นิมนต์ฉันในวันพรุ่งนี้ อ่างข้าท่านพร้อมด้วยบริวารให้อิ่มหนำสำราญด้วย ของเคี้ยวของฉันอันประณีต ในวันรุ่งขึ้นพร้อมด้วยบุตรและภริยาได้ฟังพระธรรมเทศนา ที่ท่านแสดงแล้ว ตั้งอยู่ในโอวาทของท่านรับสรณะ สมาทานเบญจศีล เห็นไหมโยมเนี่ย อานิสงส์การรักษาศีลห้านะโยมนี่ ส่วนภรรยาของเขาก็เข้ารักษาอุโบสถศีล เป็นวันแปดค่ำ สิบสี่ค่ำสิบห้าค่ำ และวันปาติหาริยปักษ์ เฉพาะอย่างยิ่งนางได้ นางได้เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศีลและอาจาระ อันนี้การรักษาศีลอุโบสถบางทีเราก็นิยม ปัจจุบันนี้ก็รักษา วันเดียวนะโยมนะรักษาแค่วันเดียวเองโยมคือ คือเช่นเฉพาะวันอุโบสถเฉพาะวันพระนะ แต่สมัยก่อนเขานิยม อย่างเช่น ปาฏิหาริยปักนี่บางทีเขา เรียกว่า มีวันรับ วันรับวันรักษาแล้วก็วันส่งนะโยมเขารักษาสามวันเลยโยม อย่างเช่นถ้าจะรักษาอุโบสถวันแปดค่ำเนี่ย เขาจะมารักษาวันวันเจ็ดค่ำก่อนนะ การรักษาวันเจ็ดค่ำเนี่ยเรียกว่าวันรับ วันรับอุโบสถ ทีนี้ก็รักษาวัน แปดค่ำเป็นวันอุโบสถจริง ทีนี้วันเก้าค่ำเขาก็จะรักษาอีกเรียกว่ารักษาวันส่งโยมเนี่ยรักษาวันส่งนะ อันนี้ก็เป็นเรียกว่าวันปาฏิหาริยปักนะ นะ เพราะทีนี้เฉพาะอย่างยิ่งนางได้เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศีลและอาจาระ และ เทวดาทั้งหลายอนุเคราะห์แล้ว ก็ด้วยความอนุเคราะห์ ของเทวดานั้นแล นางก็ปลดเปลื้อง นี่ตรงนี้ขออภัยนะอาตมาดูนิดนึงนะเป็นยังไง เฉพาะอย่างยิ่งนางได้เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศีลและอาจาระ และเทวดาทั้งหลายอนุเคราะห์แล้ว ก็ด้วยความอนุเคราะห์ของเทวดานั้นแล นางก็ปลดเปลื้องคำว่าร้ายผิดๆที่ตกมาเหนือตนหายไปได้ กลายเป็นผู้มีเกียรติยศแพร่ไปทั่วโลกอย่างยิ่งเพราะ นางมีศีลและอาจาระหมดจดด้วยด้วยดีแลอ๋อตรงนี้ท่านบอกว่านางเป็นผู้ที่ มีศีลมีธรรมมากโยมนะ ถึงขนาดเทวดา คุ้มครองรักษาโยม เทวดาคุ้มครองรักษาทีนี้มันก็มีเรื่องข้อครหาที่ไม่เป็นจริง ที่พวกบางคนที่เป็นมิจฉาทิฏฐิเป็นคนพาลมากล่าวโจมตีนางว่าไม่ดีไม่ร้ายอย่างนั้นอย่างนี้นะเทวดาเขาก็ช่วยปกป้องโยม พอเทวดาช่วยปกป้อง ว่านางไม่ได้ผิดคือทำให้ นางชนะต่อข้อครหาของคนทั้งหลายนะ เกียรติยศชื่อเสียงของนางก็ได้แพร่กระจายไปมากยิ่งขึ้นทั่วโลกเลยเนี่ย อานุภาพของเทวดามาช่วยคนดีคนมีศีลมีธรรมเนี่ยเรียกว่า คนดีผีคุ้มตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะ ก็ภรรยานั้นอยู่ในกิมิรนครนั่นเองส่วนสามีของนางอยู่ค้าขายในตัก กะศิรานคร ในวันมหรสพรื่นเริงกัน เมื่อถูกพวกเพื่อนรบเร้าก็เกิดคิดอยากเล่นงาน มหรสพ ตามเทศกาลอาจจะปีใหม่สงกรานต์อะไรอย่างนี้นะ เทวดาผู้อยู่ประจำเรือนก็ช่วยนำนางไปในตักกิราตักกศิลานครนั้นด้วยอานุภาพทิพย์ของตนแล้ว ส่งไปร่วมกับสามี เพราะอยู่ร่วมกันนั้นแหลก็ตั้งครรภ์อ๋อโยมเพิ่งจะตั้งครรภ์นะ เทวดาช่วยนำกลับ เทวดาช่วยนำกลับกิมิลนครเมื่อครรภ์ปรากฏชัดขึ้นโดยลำดับ ถูกแม่ผัว เป็นต้นรังเกียจว่านางประพฤตินอกใจเออว่าไปนั่นอีกโยม <laughs> แม่ผัวหาว่านางประพฤตินอกใจนะ ถูกแม่ผัวเป็นต้นรังเกียจว่านางประพฤตินอกใจสามี เมื่อกระแสน้ำในแม่น้ำคงคาถูกเทวดานั้นแล บันดาลให้เป็นเหมือน หลง มาท่วมกิมิลนคร ด้วยอานุภาพของตน ประสบความยุ่งยากซึ่งตกลงมาเหนือตนดังกระแสน้ำในแม่น้ำคงคา ที่มีเกลียว คลื่นเกิดเพราะลมแรงด้วยการเจริญสมถะมีสัจจาธิฐานเป็นเบื้องต้น ซึ่งพิสูจน์ว่าตนเป็นหญิงจงรักสามี ถึงจะกลับมาอยู่ร่วมกับสามี สามีนั้นก็ รังเกียจ เหมือนแม่ผัวเป็นต้น รังเกียจมาก่อน อือหือโยมนะ และต้องอ้างสัญญาณเครื่องหมายซึ่งสามีนั้นประทับชื่อไว้ในตักกศิลานคร จึงแก้ความรังเกียจนั้นได้กลายเป็นผู้ที่ญาติฝ่ายสามีและมหาชนยกย่อง ด้วยเหตุนั้นข้าพเจ้าจึงกล่าวว่าสุวิสุทธศีลาจารตายะ อติวิยะโลเก ปัฏฐตยะสาอโหสิได้เป็นผู้มีเกียรติยศ แพร่ไปในโลกอย่างยิ่งเพราะเป็นผู้มีศีลและอาจาระหมดจดดี อ๋อตรงนี้ ข้อความตรงนี้ท่านก็บอกว่า คือช่วงที่แต่งงานกันแล้วนะโยมนะ ช่วงที่แต่งงานกันแล้วเนี่ยอยู่ใน คืออยู่ร่วมกันแรกๆเนี่ยนางยังไม่มีท้องโยม พอนางยังไม่มีท้องนางก็อยู่กับบ้านแม่ผัวนะบ้านแม่ผัวคือ บ้านกิมิลนครนี่แหละนะ ทีนี้สามีของนางก็ไปค้าขายอยู่ต่างเมืองคือ เมืองตักกศิลาโยม อยู่มาตั้งนานนี่นางก็ไม่มีท้องทีนี้ เทวดาที่เป็นอารักขเทวดาของนางนี่ในวันที่เกี่ยวกับมหรสพ สมโภชอะไรต่างๆเนี่ย นางก็ได้พา นาง ภัททานิยมนะ ไปเมืองตักกศิลานครไปอยู่กับสามีชั่วคราวซึ่ง ในช่วงเทศกาลเขามีมีงานนักขัตฤกษ์กันนะ พอไปอยู่กับสามี ชั่วคราวก็กลับมาที่เมืองเดิมนะเมืองกิมิละนครเนี่ย ในช่วงกลับมาช่วงหลังนางก็เลยตั้งครรภ์ขึ้นมาโยม <laughs> นางตั้งครรภ์ขึ้นมานี้ก็เพราะอาศัยการอยู่ร่วมกับสามีของนางนั่นแหละโยมไม่ใช่ใครอื่นนะ แต่ทีนี้แม่ผัวเนี่ย แกไม่เข้าใจ นะอยู่มาตั้งนานไม่เห็นจะมีท้องเลยทำไมเพิ่งจะมีท้อง ก็เลยมอง อ่ามองลูกสะใภ้ตัวเองคือนางภัททานี่ว่าไปมีชู้ นอกใจสามีอะไรเงี้ยไม่อยากจะ ยอมรับว่าลูกในครรภ์เนี่ย เป็นลูกของลูกชายตัวเองไงโยมก็กล่าวตู่ไม่ดีไม่ร้ายต่างๆนานา แม้สามีก็เชื่อแม่ตัวเองนะว่า นางนี้ไม่น่าจะมีท้องกับเราหรอกคงจะไปมีท้องกับผู้ชายคนอื่นก็รังเกียจโยม เมื่อรังเกียจก็ไม่เข้าใจโยม พอไม่เข้าใจนี้ นางไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะให้ใครช่วยเพราะว่านางเป็นผู้ที่มีศีล สมบูรณ์ด้วยศีลจงรักภักดีต่อสามีไม่เคยคิดนอกใจสามีเลยนี่แต่สามีก็ไม่เชื่อ นางก็เลยตั้งสัจจะโยม ตั้งสัจจะ ต่อหน้าแม่น้ำคงคานั่นแหละโยม <laughs> นะ พอตั้งสัจจะต่อหน้าแม่น้ำคงคาเนี่ย เทวดาเขาก็ช่วยนะ เขาช่วยเหลือนางภัททาเนี่ย พอนางตั้งสัจจะเทวดาก็ ใช้ฤทธิ์โยมบันดาลให้แม่น้ำคงคาเนี่ยมันไหลมาท่วมบ้านคือมาท่วมกิมิลานครเนี่ย ด้วยอานุภาพของเทวดานะโยมนะ เทวดาช่วยให้น้ำท่วมเลย ก็คนพวกนี้มากล่าวตู่โจมตีนางภัททาผู้มีศีลหาว่านอกใจสามี ไปมีชู้ไปมีชายอื่นเนี่ย ทีนี้ชนทั้งหลายเขาก็เลยเชื่อนะเขาเชื่อที่ว่านางตั้งสัจจะอธิษฐานเนี่ย มันอธิษฐานของนางเป็นจริงโยมนะถ้า ถ้าฉันเป็นผู้ที่บริสุทธิ์ นะท่านท่านนางอาจจะตั้งสัจจะว่า ถ้าฉันบริสุทธิ์นะ ไม่คิดนอกใจสามีขอให้น้ำคงคานี่ ช่วยมาท่วมทับ ชาวเมืองกิมิลานครหน่อยเนี่ยที่มากล่าวตู่ที่ฉันเนี่ย พอนางกล่าวจบเทวดาก็ช่วยโยมช่วยทำให้น้ำนะมันไหลมาท่วม อ่ากิมิลานครเนี่ยนะ ชาวเมืองชาวบ้านก็เลยเชื่อว่านางเป็นผู้บริสุทธิ์ พอนางบริสุทธิ์นี้ลาภสักการะ ก็เกิดขึ้นมากมายโยมมหาชนก็ยกย่องนะ ชื่อเสียงความดีของนางก็ แผ่ไปทั่วโลกว่างั้นเถอะทั่วโลกในที่นี้ก็คือ ทั่วเมือง อ่า ตักกศิลาด้วยเมืองกิมิลานครด้วยนะ เนี่ยเรื่องราวเป็นอย่างนี้โยม ทีนี้สมัยต่อมานางธรรมกาละ ตายไปบังเกิดในภพดาวดึงส์ ครั้ง เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จมากรุงสาวัตถี ไปยังภพดาวดึงส์ประทับนั่งบน บัณฑุกัมพลศิลาอาสน์ณ โคนต้น ปาริฉัตร และเมื่อเทพบริษัทเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถวายบังคม แล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง แม้ภัททิฏฐี เทพธิดาก็ได้เข้าไปเฝ้า ถวายบังคมแล้วได้ยืนอยู่ณ ที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ตรงนี้ ตอนที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงยมกปาฏิหาริย์นะในพรรษาที่เจ็ด พระองค์ก็ได้ทรงเสด็จไปจำพรรษาที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ไปแสดงพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์โปรดพระพุทธมารดานะ ในช่วงนั้น นะที่ว่าพระองค์ทรงประทับนั่งบนบรรทุกัมพลศิลาอาสน์ซึ่งเป็นอาสนะที่นั่งของท้าวสักกะ ใต้โคนต้นปริชัดนะ พวกเทวดามากมายก็ได้มาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าแม้ เทพธิดา ภัททิฏฐีเนี่ยที่เป็นอดีตนางภัททานี่แหละ ก็ไปเกิดเป็นเทพธิดาได้มาเข้าเฝ้าถวายบังคมพระพุทธเจ้าด้วย นะ ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อจะทรงถามบุญกรรมที่เทพธิดานั้นทำไว้ณท่ามกลางบริษัทณท่ามกลางเทวดาบริษัทและพรหมบริษัทที่ประชุมพร้อมกันในหมื่นโลกธาตุจึงตรัสว่า โอ้ในในตอนนั้น พวกเท เทวดาก็ดีพรหมก็ดี มาประชุมกันมากมายเรียกว่า จากหมื่นโลกธาตุนะโยมนะ นับไม่ถ้วนเลยว่าจะมี กี่แสนกี่ล้านโกฏ เทวดามากมาย พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้ทรงถามถึงบุญกรรมของนางว่า ดูก่อน เทพธิดาผู้มีปัญญาดี ท่านทัดทรงไว้ เหนือศีรษะ ซึ่ง พวงมาลัยดอกมณฑารพ ดอกมณฑารพเป็นดอกไม้ ประจำสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะ อันมีสีต่างๆกันคือ เขียวเหลืองดำแดงเข้มและแดง ที่ห้อมล้อมด้วยกลีบเกสร จากต้นไม้เหล่าใด ต้นไม้เหล่านี้ไม่มีในเทพหมู่อื่นเพราะบุญอะไร ท่านผู้เลอยศ จึงเข้าถึงหมู่เทพชั้นดาวดึงส์ดูก่อนเทพธิดา ท่านถูกเราถามแล้วจงบอกมาสิว่านี้เป็นผลของบุญอะไร เทพธิดานั้น ถูกพระผู้มีพระภาค เจ้าตรัสถามอย่างนี้แล้วจึงได้ทูลพยากรณ์ ด้วยคาถาเหล่านี้ว่า ชนทั้งหลายรู้จักข้าพระองค์ว่า ภัททิฏฐิกาภัททิฏฐิกา แม่หญิงภัททา ข้าพระองค์เป็นอุบาสิกาอยู่ในกิมมิระนคร เป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศรัทธา ศีล ยินดีในการจำแนก ของเป็นทานทุกเมื่อ มีจิตผ่องใสได้ถวายผ้านุ่งห่ม อาหารเสนาสนะ และเครื่องประทีป ในพระอริยเจ้าผู้ปฏิบัติตรง ข้าพระองค์ได้เข้ารักษาอุโบสถอันประกอบด้วยองค์แปดประการตลอดดิถีที่สิบสี่ สิบห้า และดิถีที่แปดของปัก ตลอดปาฏิหาริยปัก ข้าพระองค์เป็นผู้สำรวมแล้ว ด้วยดีในศีลทุกเมื่อ มีสัญญมะ และแจกทานจึงครอบครองวิมาน ดิฉันงดเว้นจากปาณาติบาตนี่นะโยมอานิสงส์ของการ รักษา ศีลห้านะโยมนะเป็นผู้เว้นจากการถือเอาสิ่งของ ของผู้อื่นด้วยไถยจิตจิตคิดลักนะไม่มีนะ เว้นจากการประพฤติผิดในกามสำรวมจากมุสาวาทและจากการดื่มน้ำเมา เป็นผู้ยินดีในสิกขาบททั้งห้าและเป็นผู้ฉลาดในอริยสัจ เป็นอุบาสิกาของพระพุทธเจ้าผู้มีพระสมันตจักษุ มีปกติเป็นผู้อยู่ด้วยความไม่ประมาทไม่ประมาทนะโยมไม่ประมาทคือว่า ไม่ประพฤติ ผิดศีลผิดธรรมนั่นเองนะ ข้าพระองค์ได้โอกาสบำเพ็ญบุญกุศลจุติจากมนุษยโลกนั้นแล้วเป็นเทพธิดา มีรัศมีของตนเองเที่ยวชมสวนนันทวันอยู่อันหนึ่งข้าพระองค์ได้เลี้ยงดูท่านภิกษุอัครสาวกทั้งสอง ผู้อนุเคราะห์ชาวโลกด้วยประโยชน์เกื้อกูลอย่างยิ่งเป็นมหาปราชญ์และได้โอกาสบำเพ็ญกุศลธรรม ครั้นจุติจากมนุษยโลกนั้นแล้วได้บังเกิดเป็นเทพธิดาผู้มีรัศมีในตนเองเที่ยวชมสวนนันทวันอยู่ ข้าพระองค์ได้เข้ารักษาอุโบสถอันประกอบด้วยองค์แปดประการอันนำความสุขมาหาประมาณมิได้อยู่เนืองนิด และได้โอกาสสร้างกุศลธรรมครั้นจุติจากมนุษยโลกนั้นแล้ว ได้บังเกิดเป็นนางเทพธิดาผู้มีรัศมีในตนเองเที่ยวชมสวนนันทวันอยู่ ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงอภิธรรมปิฎกตลอดสามเดือนโปรดหมู่เทวดาและพรหมผู้อยู่ในหมื่นโลกธาตุ มีพระมารดาเทพบุตรเป็นประธานเสด็จกลับมายังมนุษยโลกแล้วทรงแสดงภัตถิติกาวิมานโปรดแก่ภิกษุทั้งหลาย พระธรรมเทศนานั้นได้มีประโยชน์แก่บริษัทผู้ประชุมกันแล้วแล อรรถกถาภัตถิติกาวิมานจบ ลงไว้แต่เพียงเท่านี้โยมอานิสงส์ของ การสมาทานศีลห้าการมีศรัทธาเลื่อมใสแล้วก็รักษาบทสวดศีลโยม เวลาหมดลงอีกแล้วสำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนต้องขอจากลาญาโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาโยมผู้ฟังทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร